Plus là-bas maison. Oui, bonjour. <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนเนาะจ้า อันนี้ฝนตกทั้งคืนเลยเนาะ ฝนตกพ่อใหญ่ว่าตกหลายกว่าอยู่บ้านจ้า อยู่บ้านอะขึ้นมาไม่ถึงเซน แต่ที่นี่ประมาณ2 เซนเนาะจ้ะเนาะ2 เซนติเมตรนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเอาคุไว้วัดเนาะจ้า วัดน้ำฝนเนาะจ้ะเนาะ ว่าฝนตกแห้งตกหลายตกน้อย นี่จ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ตัดต้นไม้เมื่อวานนี่ ไม่ค่อยได้ถ่ายเนาะจ้า เพราะว่าเฮ็ดเวียกพี่น้อง เฮ็ดเวียกเร่งเวียก เพราะว่าสิเมือฝรั่งเศสแล้วเนาะ อันนี้เป็นสอบแกบเนาะจ้า แกบเอามาเทไว้จ้ะพี่น้อง เอามาเทไว้ ปีหน้าสิได้ใส่เนาะจ้า มันจะได้มีแกบดำใส่จ้ะพี่น้อง ดูน้ำเยอะไหม ฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะป๊าดพี่น้อง ระดับน้ำก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เราก็ใช้หางไผ่เนาะจ้ะ หางไผ่ถิ่มลงกับมันลวดหนามเนาะจ้ะพี่น้อง นี่อู้เขียวชอุ่มพุ่มสวัย สดชื่นจ้ะพี่น้อง ก็อาจสิปลูกตะไคร้เนาะจ้ะมื้อนี้ จะปลูกตะไคร้ แล้วก็สิขุดเอากล้วย แต่ว่าก็สิได้จักหน่อเนาะจ้ะพี่น้อง อยากได้กล้วยปลูกอีกประมาณ 3-4 หลุมเนาะจ้า เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งสวนจ้ะ หลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้ว พี่น้องบ่ได้ถ่ายเลย อันนี้เป็นต้นดอกดาวกระจายเนาะจ้ะน้องเพิ่นให้มา น่าจะขยายต้นดาวกระจายวันนี้เนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้ก็ได้ปลูกข่า นี่ปลูกข่าบอนนี่พี่น้อง ได้ข่าสองสามได้สามหลุมเนาะจ้ะได้สามหลุม นี่เราปลูกทั่วหมดแล้ว เดี๋ยวสิพาเบิ้งอันชะอมเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวพาดูชะอม อันนี้ก็เป็นตะไคร้เนาะจ้ะซ้ำดำหน้าไว้พี่น้องเฮ็ดที่โพด เดี๋ยวสิย้ายอยู่จ้ะเดี๋ยวเราจะย้ายอยู่ นี่ ต้นกล้วยก็ฝังไว้เบิดแล้วจ้ะ นี่ อันนี้เป็นกล้วย สองหน่อนี่พี่น้องนี่ เป็นกล้วยที่สั่งมาหน่อละ 100นะจ๊ะเนาะเป็นกล้วยภูพาน เป็นกล้วยน้ำว้าภูพานเนาะจ้ะ นี่พี่น้อง โอ้ยคักคักคัก พ่อใหญ่วางแผนให้เรียบร้อยให้ออกข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นฝีมือพ่อบ้านเนาะจ้า นี่ ใส่ขี้หมู ข่อยใส่ขี้หมูไว้ พ่อใหญ่เพิ่นก็มาพรวนดินให้เนาะพี่น้อง นะ เดี๋ยวเราจะพาดูน้ำในห้วยเป็นยังไง เอ้ยน้ำล้นห้วยล้นหูจ้ะ อันนี้เป็นห้วยข้างๆสวนเนาะจ้ะเนาะ ป๊าดพี่น้อง นี่ชะอม ชะอมรอบซื้อมาก่อนมันจะออกสีเหลืองๆพี่น้อง แต่ว่ารอบหลังนี่ปลูกแล้วก็ออกสีเขียวไปเลย กับบ่ฮู้ว่าเพราะหยังเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวปีหน้าเราค่อยตกแต่งใหม่ ปีนี้เราปลูกไว้ก่อน ปลูกให้มันติดก่อนพี่น้อง นี่ แต่ว่าก็ใส่ปุ๋ยขี้หมูไปแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดหาเฮากลับมา หรือว่าก่อนเฮาสิไปฝรั่งเศสเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ อันนี้เป็นตะไคร้เนาะจ้ะเนาะ ตะไคร้ปลูกไว้ น่าจะไปขุดกล้วยอีกประมาณ สามหน่อเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิขุดกล้วยอีกสามหน่อ มาปลูกตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ เรายัดกล้วยใส่ข้างๆหมดแล้วเนาะนี่ ข้างๆตะไคร้เฮาก็ปลูกใหม่เบิดแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นกล้วยเนาะจ้ะเนาะ ที่ฝังไว้ มันติดก็ติดเนาะพี่น้อง บ่ติดก็ค่อยปลูกเอาใหม่ นี่จ้ะ เราปลูกเต็มพื้นที่หมดแล้ว ถ้าอยากได้คืออยากได้กล้วยตรงนี้อีกประมาณ สามหน่อจ้ะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สามจ้ะ บ่สามกับสี่ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ลุยแฟมี
L'eau, elle arrive pas à entrer, ça monte là-bas.
ปาวัวทิริโยปากัวเนาะ
Ah, il a fermé, ouais.
เอาวัวทิริโยปา
Non, non.
เอาแฟมีกรังเลยแฟมีปาจี
C'est fermé. Fermé petit.
โอเค ลุยอาตังทริโย
Mais pourquoi il ne laisse pas rentrer l'eau, je comprends pas.
ฮะ
Pourquoi pas laisser rentrer l'eau?
ชิปาปะปาเทอูเวอาเพล พ่อใหญ่เบิ่งอัน ฝายเนาะจ้ะเนาะตรงนั้นมันเป็นฝาย ฝายพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะจ้ะ นี่เราลงกล้วยหมดแล้วนะ ไปดกๆเด้อ นี่เป็นตะไคร้ซ้ำดำนะพุ่นละพี่น้อง กล้วยติดหมดแล้วนะจ๊ะอันนี้ปลูกใหม่ทั้งเบิดจ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ออกหนอใหม่แล้ว อันนี้เป็นที่เราปลูกใหม่ทั้งหมดนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวขอไปปลูกตะไคร้ก่อนจ้า